หมวกยัง
เฮ้ยใส่หมวกใส่หมวก
พี่พลอยถอดหมวก
เอาหมวกไปใช้ล่ะลูก เฮ้ย
มาเบิ่งตาหมวก
เออพลอยพลอยไปเอาหมวกพลอย เออ พลอยไปเอาหมวกเอาหมวกขึ้นมา เอ๊พลอยนี่แม่ใส่ป่ะนี่ ใส่เด้ใส่บ่ใส่บ่ได้ลูกบ่ใส่กะบ่ใส่นะใส่เด้ใส่เด้ บ่ใส่บ่ให้ไปน้ำตาว่า
บ่ใส่บ่ให้ไป
บ่ให้ไปน้ำเร็วๆใส่แล้วลูกเร็วใส่ใส่เอาหนึ่งสองโอวัจิแลน
ใส่บ่ให้ไป
เอาหนึ่งสองสาม ใส่ลาดิเอาเอาเอาหนึ่งสองสามโอ้ย โอ้ยนี่แม่นี่แม่ เก่งแท้นี่แม่ เก่งทั้งสองเลยนี่แม่ เอ้ยเออ เออตาตาตาเออแดงกินหยังบูตาเออ
โอ้แดงกินนม
เออ ป้าแดงคือกินนม เออกินจานม จ้าจ้า อืม เออพลอยพลอยติลูก ไหนไหนใครมั่งลูกเรียกก่อนสิพ่อ พ่อ พ่อบอย แม่แอน ตาหลังตาเล่ ตา ยายแตน เออ ยายแตน อื้อเพชร อื้อเพชรหมวก หมวกอันนี้หมวก มาใส่เร็ว ยายจะพาไป อุ้ยถ้าอุ้ยถ้าใครไม่ใส่ไม่ได้ ต้องใส่หมวกมา เพื่อนนะโอ้ผีหลอกก็มา เย้ เอ้ยหอมกัน เออป้าไป ยายเอารถมาให้นี่ นี่
เอา
บ่ใส่จากคนเนาะหมวกไหม แม่นตากับยายเห็นผู้ใส่ล่ะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ในรถพุละคันแล้ว